ตอนที่ขับรถผ่านตรงที่แกยืนอยู่ แกยังชี้หน้าพวกเรา ราวกับตำหนิผมและน้องๆ ที่ขับรถประมาทจนเกือบจะตายทั้งคัน ผมนั่งดูทีวีข่าวในทุกเช้า ก็จะเห็นข่าวอุบัติเหตุเป็นประจำ คนสมัยนี้ มักใช้ถนนแบบประมาท แถมไม่มีความเอื้ออาทรกับผู้ร่วมทาง แต่ข่าวที่เห็นอยู่บ่อยๆ ก็คงเป็นเหตุการณ์หัวร้อนของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย บางครั้งตกลงกันได้ดีก็ดีไป แต่บางครั้งถ้าหัวร้อนกันทั้งคู่ ก็ต้องมีวางมวยกันบ้าง และก็มีคลิปให้เห็นอยู่เป็นประจำ เหตุการณ์ที่มักทำให้คนใช้รถใช้ถนนอย่างเราๆ หัวร้อนได้มากที่สุด ก็คงไม่พ้นการขับรถปาดหน้ากัน แซงซ้ายแซงขวา ประหนึ่งว่ามีธุระต้องรีบไปหนักหนา จนสงสัยว่าทำไมไม่รีบมาตั้งแต่เมื่อวาน อีกพวกหนึ่งที่มักจะสร้างความหัวร้อนให้กับเพื่อนร่วมทาง ก็มักจะเป็นพวกรถที่แต่งเครื่องยนต์ บางกลุ่มที่อาศัยจังหวะถนนโล่ง ประลองเครื่องยนต์ที่ตนเองแต่งมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าคนพวกนี้ได้คิดบ้างหรือไม่ ว่าการขับขี่ที่ประมาท และไม่คำนึงถึงผู้ร่วมทางคนอื่น จะสร้างความเดือดร้อนมากแค่ไหน เพราะว่าผมเอง ก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมทางคนนั้น วันนั้นผมกับลูกพี่ลูกน้องอีก2 คน กำลังเดินทางกลับจากงานศพญาติที่ต่างจังหวัด เราตกลงกันว่าจะหารค่าน้ำมันกัน โดยมีผมซึ่งเป็นเจ้าของรถเป็นคนขับ ญาติของผมที่เสียชีวิตคนนี้เป็นลุงคนหนึ่ง ที่ผมนับถือมาก เพราะบ้านของผมกับบ้านของลุงอยู่ติดกัน ทำให้ทุกเช้าผมจะไปกินข้าวที่บ้านของลุง พร้อมกับลูกๆของเขาเป็นประจำ แกจึงรักและเอ็นดูผมเหมือนลูกคนหนึ่ง ขนาดผมมาเรียนและทำงานอยู่กรุงเทพหลายปี แต่ทุกครั้งที่ผมกลับบ้าน ผมก็จะแวะเอาของฝากเล็กๆน้อยๆเอาไปให้แกเสมอ ยิ่งตอนออกรถใหม่ แกย้ำกับผมหนักหนาว่า ให้ขับรถอย่างระมัดระวัง และมีสติให้มากเมื่อจับพวงมาลัยรถ แกจะย้ำกับผมทุกครั้งที่ผมกลับบ้านด้วยความห่วงใย แต่ด้วยอายุมากแล้ว และสุขภาพไม่แข็งแรง ทำให้แกเสียชีวิตลงด้วยโรคคนแก่ แม่เป็นคนส่งข่าวให้ผมรู้เป็นคนแรก และฝากให้พาน้องๆที่เป็นญาติกัน มางานศพของลุงคนนี้ด้วย ก่อนจะออกจากงานศพ ผมไปลาลุงที่หน้าโลง แล้วได้บอกกับแกว่า วันเผาศพผมคงจะมาไม่ได้ แต่ผมสัญญาว่าจะทำบุญตักบาตรไปให้ พวกเราออกจากวัดตอนบ่ายแก่ๆและตกลงกันว่าจะแวะกินข้าวเย็นแถวนครสวรรค์ จากนั้นก็จะขับรถตรงดิ่งเข้ากรุงเทพเลย โดยไม่แวะที่ไหนอีก เมื่อถึงนครสวรรค์แล้ว เราสามคนได้แวะกินข้าวที่ร้านอาหารในปั๊มแห่งหนึ่ง และเพื่อจะเติมน้ำมันรถไปด้วย เมื่อเรากินอาหารเย็นกันเสร็จเรียบร้อย ผมกับน้องๆก็ออกเดินทางกันต่อ แต่ผมสังเกตว่ามีรถกระบะคันหนึ่ง แต่งรอบคัน แถมโหลดเตี้ยอีกต่างหาก มาจอดอยู่ไม่ไกลจากรถของผมมากนัก อันที่จริงการแต่งรถมันก็เป็นสิทธิส่วนตัว และความชอบของแต่ละคน แต่ถ้ามาเกะกะร่าราน หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนัก ที่สำคัญ ผมเห็นว่าทั้งคนขับและผู้โดยสารในรถ มีเบียร์คนละกระป๋องติดมืออยู่ด้วย เมื่อผมเห็นแบบนั้น ก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจ แล้วเดินเลยมาขึ้นรถของตัวเอง ส่วนน้องๆของผมก็ไปเข้าห้องน้ำ ส่วนอีกคนก็ซื้อของอยู่ในร้านสะดวกซื้อ พอทุกคนกลับมาขึ้นรถหมดแล้ว เราก็ออกเดินทางกันต่อ ผมเบี่ยงรถออกทางเลี่ยงเมือง เพราะไม่อยากไปเจอการจราจรแออัดในตัวเมือง ระหว่างทางน้องของผมก็บ่นขึ้นมาว่า คนในรถกระบะนั่นมองหน้าเขาแปลกๆ โดยที่เขาก็ไม่คิดว่าเคยเจอกันมาก่อน ผมจึงบอกว่าอย่าไปใส่ใจ เพราะพวกนั้นน่าจะเมา เนื่องจากผมเห็นเบียร์อยู่ในรถ คนพวกนี้พอเหล้าเบียร์เข้าปาก อะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด ขนาดน้องของผมเป็นผู้ชายท่าทางไม่เอาเรื่องเอาราวกับใคร ก็ยังถูกมองหน้าได้ อีกคนหนึ่งก็เลยเสริมว่า วันหลังจะเดินทางไปที่ไหน คงต้องดูแต่พื้นไปตลอดทาง และห้ามสบตากับคนอื่น แต่ผมก็แย้งไปว่า ไม่ว่าจะมองพื้น หรือว่ามองท้องฟ้า ถ้าคนมันคิดจะหาเรื่อง อย่างไงมันก็หาเรื่องเอาจนได้ เราคุยกันไปพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่ามีรถขับตามมาอย่างกระชั้นชิด ผมเลยเบี่ยงหลบเข้าเลนซ้าย เพื่อให้เขาแซงไป แต่ดูเหมือนว่าเขาก็ขับจี้มาที่เลนซ้าย พร้อมกับผมด้วย ผมคิดในทางที่ดีว่า บางทีจังหวะของเขากับผมคงจะตรงกันพอดี หรือเขาอาจจะเลี้ยวซ้ายตรงไหนสักที่ก็ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่ารถคันนั้น ยังขับตามผมอย่างไม่ลดละ จนผมเริ่มรู้สึกรำคาญ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเลนไหน เขาก็จะขับจี้รถผมไปตลอด ยิ่งไปกว่านั้น เขายังเปิดไฟสูงใส่จนผมแสบตาไปหมด คราวนี้ผมรู้แล้วว่า รถคันข้างหลัง คงจงใจหาเรื่องพวกเราแน่นอน ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจตอนไหน เพราะว่าตลอดทาง เราแทบไม่เจอรถคันอื่นเลย เขาขับจี้ท้ายรถผมอยู่ครู่หนึ่ง ก็แซงรถของผมขึ้นไป ทำให้ผมเห็นว่าเป็นรถกระบะคันเดียวกับที่พวกเราเจอที่ปั๊มน้ำมัน จังหวะที่รถคันนั้นกำลังเร่งเครื่องมาตีคู่กับรถของผม สายตาของผมก็เผอิญไปตรงกันกับคนที่นั่งข้างคนขับพอดี เขาใช้มือชี้มาที่รถของเรา ท่าทางเอาเรื่อง จากนั้นก็ขับรถแซงผมขึ้นไป พวกเรางงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ น้องผู้ชายของผมอีกคนบ่นขึ้นมาว่า แค่มองหน้าแล้วไม่ถูกชะตากัน ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ แต่ผมบอกว่าคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อย และอย่าไปใส่ใจเลย พวกเราขับรถกันไปเรื่อยๆ ตามทางก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ คงเพราะเป็นหน้าหนาวเลยทำให้มืดเร็ว แต่สิ่งที่มากับหน้าหนาวหรือหน้าแล้งทั้งหลาย ก็คือควันไฟจากการเผาหญ้าเผาฟาง แถวที่นาข้างทาง ทำให้ตลอดเส้นทางเหมือนกับมีควันจางๆเต็มไปหมด และทำให้ผมต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นไปอีก แต่แล้วรถกระบะคันเดิมที่ขับมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็ปาดหน้ารถของผมในระยะกระชั้นชิด ทำให้ผมต้องเหยียบเบรกจนตัวโก่ง และทำให้น้องของผมในรถตกใจไปตามๆกัน คราวนี้ผมเลือดขึ้นหน้า เพราะมาทำกันขนาดนี้ อาจทำให้รถของผมเกิดอุบัติเหตุได้ ผมจึงเร่งเครื่องความเร็วของรถให้เพิ่มขึ้น เพื่อจะตามรถกระบะคันนั้นให้ทัน ผมคิดในใจว่า หากขับรถไปจนทันแล้ว จะปาดหน้าเอาคืนสักครั้งเป็นการสั่งสอน แม้ผมจะรู้ดีว่าการขับรถด้วยความเร็วขนาดนี้ และมีการปาดหน้าคันอื่น รถของผมเองนี่แหละ ที่จะเสียหลักและเกิดอุบัติเหตุเสียเอง แต่เชื่อหรือไม่ว่า วินาทีนั้น ผมไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น เพราะคิดอยู่อย่างเดียว ว่าจะต้องเอาคืนให้ได้ ผมเร่งความเร็วมากขึ้นไปอีกจนเกือบจะทันรถกระบะ แต่แล้วรถคันนั้นก็ลดความเร็วลงมา จนมาประกบอยู่ด้านข้างของรถของผม ผมรู้เลยว่าเขาต้องพยายามขับเบียด เพื่อให้รถของผมตกลงข้างทางให้ได้ แต่มีหรือที่ผมจะยอม ผมจึงเร่งความเร็วขึ้นไปอีก และปาดหน้าเอาคืนได้สำเร็จ ผมรู้สึกสะใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อปาดหน้ารถคันนั้นได้ แต่แล้วรถกระบะคันเดิม ก็เร่งความเร็วขึ้นมาตีคู่รถของผมอีก คราวนี้เขาคงต้องการเอาคืนผมแน่ๆ ผมเลยคิดว่าผมต้องจัดการอะไรสักอย่าง ดังนั้นผมจึงเบี่ยงพวงมาลัยรถเพื่อเบียดรถกระบะคันนั้น จนรถของเราทั้งคู่เซไปมาอยู่กลางถนน รถกระบะคันนั้นก็ดูจะไม่พอใจมากขึ้น เพราะว่าเขาเร่งเครื่องเสียงดัง แล้วหักพวงมาลัยรถ จนรถของเขากระแทกด้านข้างของรถของผม จนเกือบจะตกข้างทาง แต่ก่อนที่ผมจะหักพวงมาลัยเข้าเบียดรถกระบะอีกครั้ง น้องๆในรถของผมตกใจร้องเสียงหลง ทำให้ผมได้สติขึ้นมา น้องของผมกึ่งถามกึ่งตำหนิผม ว่าทำอะไรลงไป ทำไมถึงขับรถอันตรายแบบนี้ และถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา จะทำยังไงกัน ผมที่ตอนนั้นเริ่มรู้สึกตัว แล้วก็ตำหนิตัวเองเหมือนกัน ที่ให้ความโกรธอยู่เหนือสติ น้องบอกกับผมว่า เขาขอร้องตลอดทาง ว่าให้ผมหยุดการขับรถหวาดเสียวแบบนี้ แต่เชื่อหรือไม่ว่า ผมไม่ได้ยินเสียงน้องที่ร้องเตือนเลย ผมหันมาขอโทษน้องๆที่ทำให้ต้องตกใจ และสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก แต่เมื่อรถจอดดีแล้ว ผมจึงขอลงไปดูความเสียหายของรถที่โดนเบียดเมื่อสักครู่ ผมขับรถไปจอดตรงที่มีแสงสว่างขึ้นหน่อย เพื่อจะได้เห็นชัดๆ แต่แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อรถของผมไม่มีร่องรอยความเสียหายใดๆ อันที่จริง ถ้าขับเบียดกันไปมาขนาดนั้น ข้างรถของผมจะต้องเป็นรอยและบุบไปแล้ว แต่นี่รถก็ยังอยู่ในสภาพดี จนรู้สึกแปลกใจ ราวกับว่าเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าเหตุการณ์มันไม่ชอบมาพากล ผมจึงสตาร์ทเครื่องเพื่อจะเดินทางต่อไป เพราะอีกไม่เท่าไหร่ ก็จะถึงจุดที่วกกลับเข้าสู่ถนนสายเอเชียแล้ว แต่กลายเป็นว่ารถของผมสตาร์ทไม่ติด ทั้งที่เมื่อกี้นี้ มันยังทำงานเป็นปกติอยู่เลย ถ้าบอกว่ารถเสียหายจากการที่ขับเบียดกันเมื่อกี้นี้ ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะรถของผมไม่เป็นอะไรสักอย่าง ผมจึงลองสตาร์ทรถซ้ำอีกที เครื่องยนต์ก็ติดตามเดิม แต่กลายเป็นว่าไฟหน้ารถไม่ติดเสียอย่างนั้น ผมเริ่มอารมณ์เสียนิดหน่อย แต่ก็ลองเปิดไฟหน้ารถอีกครั้ง ทันทีที่ไฟหน้ารถสว่างขึ้น ผมก็เห็นคนคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้ารถ ห่างออกไปสักเมตรหนึ่งเห็นจะได้ ผมรู้แต่ว่าเป็นผู้ชายใส่กางเกงขาสั้นสีดำ สวมเสื้อยืดสีขาว คอย้วยๆ ลักษณะของคนคนนั้นดูคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก ตอนแรกผมเห็นแต่ช่วงตัวของเขา และก็เข้าใจว่าคงเป็นชาวบ้านแถวนั้น มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากว่ารถของผมมาจอดตรงนั้น แต่เมื่อเขาคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ ใจของผมก็หล่นลงไปที่ตาตุ่ม ผมเชื่อว่าน้องอีกสองคนในรถก็เห็นเหมือนผม เพราะทุกคนเงียบกริบ ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหายใจ ความเงียบปกคลุมพวกเราอยู่ชั่วครู่ ก็มีเสียงน้องคนหนึ่งเอ่ยชื่อลุงของผมขึ้นมา ซึ่งก็เป็นคนเดียวกับที่ผมเพิ่งกลับมาจากงานศพเมื่อตอนเย็นนี้เอง พอได้ยินเสียงของน้อง ผมก็ได้สติกลับมา ผมจำไม่ได้ว่าพูดอะไรออกไปบ้าง แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใกล้เคียงกับภาษาคนเท่าไหร่ ผมรู้อยู่อย่างเดียวว่า ผมต้องออกจากตรงนั้นทันที ด้วยความตกใจสุดขีด หรืออะไรก็ช่าง ผมใส่เกียร์แล้วเร่งเครื่องออกจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว จนน้องสองคนแทบหงายหลัง จนเมื่อรถขับห่างออกจากตรงนั้นมา ผมถึงได้ชะลอความเร็วลง ผมถามกับน้องๆว่า เห็นลุงแบบเดียวกับผมไหม น้องทั้งสองคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นเต็มสองตา แถมน้องอีกคนยังบอกว่า ตอนที่ขับรถผ่านตรงที่แกยืนอยู่ แกยังชี้หน้าพวกเรา ราวกับตำหนิผมและน้องๆ ที่ขับรถประมาทจนเกือบจะตายทั้งคัน เราคุยกันถึงเรื่องนี้ และอีกพักหนึ่ง ก็ขับรถข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ พอลงสะพานมานิดเดียว ก็เห็นว่าเกิดอุบัติเหตุ เพราะมีรถกู้ภัย และรถของตำรวจจอดอยู่ ดูเหมือนว่าเขากำลังเก็บกวาดถนน ตรงที่เกิดอุบัติเหตุกันพอดี ผมขับผ่านบริเวณนั้นช้าๆ เพราะในใจอยากจะชะลอดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือ ภาพของรถกระบะแต่งซิ่ง พลิกหงายท้องอยู่ข้างทาง ซึ่งก็เป็นรถคันเดียวกับที่ขับปาดหน้าผมเมื่อกี้นี้ แต่ผมแปลกใจตรงที่รถกระบะเพิ่งแซงหน้าผมไป หากว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ ก็ต้องเพิ่งเกิดในเวลาไม่นาน และผมเชื่อว่า ผมจอดรถเพื่อดูความเสียหายแค่แป๊บเดียว ผมอดสงสัยไม่ได้ เลยจอดรถเพื่อถามกู้ภัยที่อยู่ตรงนั้น ผมลงไปถามน้องคนที่กำลังเก็บกวาดชิ้นส่วนของรถ อยู่ตรงริมทางว่าเกิดอะไรขึ้น น้องคนนั้นบอกว่า รถกระบะคงขับมาเร็ว ก็เลยพลิกคว่ำตกข้างทาง แต่เพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีบ้านคน แถมถนนก็มืด กว่าจะมีคนแจ้งเหตุก็ช้าเกินการ คนขับและคนที่มาในรถ จึงเสียชีวิตทั้งหมด ผมถามเขาอีกว่า เวลาที่เกิดเหตุมันประมาณไหน เขามองหน้าผมออกแนวสงสัย ผมจึงบอกเขาไปว่า เพิ่งจะเจอกับรถกระบะคันนี้ที่ปั๊มน้ำมันเมื่อตอน 5-6 โมงเย็นเอง น้องกู้ภัยจึงบอกกับผมว่า ตำรวจคาดการณ์ว่ารถกระบะ น่าจะพลิกคว่ำเวลาประมาณ1 ทุ่ม ผมขอบคุณเขาแล้วเดินกลับมาที่รถพร้อมกับน้องอีกคน เราเดินกลับมาที่รถแล้วขับออกจากตรงนั้น พร้อมกับไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเราจำได้ว่าเจอรถกระบะคันนี้ที่ปั๊มตอน6 โมงเย็น และเจออีกครั้งตอนเกือบ1 ทุ่ม ผมก้มดูนาฬิกาข้อมือเป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มเศษๆพวกเราสันนิษฐานกันว่า รถกระบะคงเกิดอุบัติเหตุ ตอนที่แซงรถของผมขึ้นไปครั้งแรก แต่ที่ผมกับน้องๆไม่เข้าใจก็คือ รถกระบะคันเดิม ที่น่าจะเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว แต่ทำไมถึงยังได้ขับรถเบียดกับรถของผมได้อีก และเมื่อนึกย้อนถึงตอนที่รถ2 คันเบียดกันขนาดนั้น แต่กลับไม่มีร่องรอยของความเสียหายเกิดขึ้น กับรถของผมเลยสักนิด อันที่จริงผมก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ ในเมื่อกระบะคันนั้นแซงผมขึ้นไปตั้งนานแล้ว แต่ทำไมเขาจึงเร่งเครื่องแซงจากทางด้านหลังเพื่อขับขึ้นมาปาดหน้าผมได้ น้องของผมจึงสรุปว่า รถกระบะที่ขับเบียดกับผมรอบที่2ก็คงจะเป็นรถคันเดียวกันนี้แหละ แต่ผมแย้งว่า รถคันนั้นเกิดอุบัติเหตุ และตายทั้งคันแบบนั้น จะมาขับเบียดรถผมได้อย่างไร น้องของผมจึงอธิบายให้ฟังว่า บางทีพวกวิญญาณที่เป็นผีเฝ้าถนนอยู่นั้น อาจต้องการให้รถของผมเกิดอุบัติเหตุ ถ้าพวกผมเกิดเป็นอะไรขึ้นมา วิญญาณของพวกเขาก็จะได้หลุดพ้นจากการวนเวียนเป็นผีเร่ร่อนแบบนี้ ผมได้ฟังน้องอธิบายแล้วก็ได้แต่อึ้งไป ถ้าเป็นจริงอย่างที่น้องของผมว่า เราทั้ง3คน ก็เกือบจะได้ไปปรโลกกันแล้ว และนั่น จะเป็นความผิดของผมครึ่งหนึ่ง เพราะถ้าผมหัวร้อน ขับเบียดรถกระบะคันนั้นอย่างบ้าคลั่ง มันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ อย่างที่วิญญาณพวกนั้นต้องการก็ได้ เรื่องแบบนี้ผมเคยได้ยินมาก่อน มันเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นตรงที่เดิมซ้ำๆ บางคนคิดว่าวิญญาณที่ตายณจุดนั้น ต้องการหาวิญญาณมาแทนที่ตัว เพื่อเขาจะได้หลุดพ้น แต่บางคนก็ว่าเป็นเพราะความประมาทต่างหาก ที่ทำให้ถนนบางจุดกลายเป็นถนนเฮี้ยน ไม่ก็โค้งร้อยศพ ผมเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น คงจะโทษสิ่งลี้ลับอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะหากว่าคนขับรถขาดสติ ใจร้อน และเอาอารมณ์ความโกรธเป็นที่ตั้งแล้ว อุบัติเหตุก็มักจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องอาศัยความต้องการของวิญญาณพวกนั้นด้วยซ้ำ และหากผมฟังคำเตือนสติจากน้องๆที่มาด้วยอีกหน่อย ผมคงจะไม่ทำเรื่องน่าหวาดเสียว และเสี่ยงชีวิตแบบนี้ ซึ่งเรียกได้ว่ามันไม่คุ้มกันเลยจริงๆ มาถึงตรงนี้ผมก็นึกขึ้นได้ว่า ทำไมผมถึงเห็นวิญญาณของลุงที่หน้ารถ ผมคิดว่าแกคงเป็นห่วงผมกับน้องๆ ที่ต้องขับรถเดินทางกลับในเวลาค่ำมืด ดังนั้นแกคงตามมาคุ้มครอง แต่พอเห็นว่าผมขับรถประมาท และเกือบพาน้องอีก2คนมาตาย กลายเป็นผีเฝ้าถนน ลุงก็เลยปรากฏตัว โดยอาจเป็นการเตือนหรือตำหนิ ก็ไม่อาจทราบได้ ไม่แน่ว่าก่อนตายเป็นห่วงผมอย่างไร ตายไปแล้วก็ยังไม่วายเป็นห่วงผมอย่างนั้น ดังนั้นทุกวันนี้ ผมก็ยังทำบุญใส่บาตรให้แกอยู่เสมอ และสิ่งสำคัญที่ผมยังจำได้ไม่ลืม ก็คือต้องมีสติ และไม่ประมาททุกครั้งที่ขับรถบนท้องถนน เพราะเราไม่อาจคาดเดาได้ว่า หนทางข้างหน้าจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น ซึ่งเหตุนั้น อาจมาจากผี หรือคนก็สุดจะคาดเดา